เดี๋ยว เราจะไปถอดแล้วเขาเขาไม่ให้เขาไม่ยอมให้เราถอดนะฮะ โอ้สนจริงๆเลย เขาไม่ยอมให้เราถอดไง ก็เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมทำได้ อืม ซนจริงๆคือถึงถึงเขาใส่ ปอกไว้นะฮะ คือป้องกันไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้ามานะครับ ฮะเขาซนนะฮะเขาซน นะดูช้างแต่เชือกก็ไม่เหมือนกันนะฮะท่านผู้ชม <laughs> ที่จะไปถอดไม่ให้ถอดยังไง ถามมาถอดให้หน่อยดิ ถอดถอดปอกให้หน่อยสิ โหซนจริงๆเลย
เคยแล้วโซ่
ไม่ไม่
เดี๋ยวจะรี ใส่มันมันอยู่ไทย
น่ารักนะครับ แต่จะดึงแรงสิจ๊ะ อย่าดึงแรงสิจ๊ะเอ้ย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 อย่าดึงแรง จะเอาไปกัดแล้วครับท่านผู้ชมครับจะเอามือเราไปกัดแล้วครับนะ กัดแล้วครับกัดมือแล้ว เอ้ย เอ้ย เอ้ยเฮ้ยกัดมือแล้วเอาไม่ออก เอาไม่ออกครับ เฮ้ย เฮ้ย เอาไม่ออกแล้วเอาปล่อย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 สิปล่อยปล่อยปล่อย เดี๋ยว เราจะไปถอดแล้วเขาเขาไม่ให้เขาไม่ยอมให้เราถอดนะฮะ โอ้สนจริงๆเลย เขาไม่ยอมให้เราถอดไง ก็เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมทำได้ อืม ซนจริงๆคือถึงถึงเขาใส่ ปอกไว้นะฮะ คือป้องกันไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้ามานะครับ ฮะเขาซนนะฮะเขาซน นะดูช้างแต่เชือกก็ไม่เหมือนกันนะฮะท่านผู้ชม <laughs> ที่จะไปถอดไม่ให้ถอด สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง Ole Fc Thailand อยู่กับตองแร่งนะครับ ตองแร่งตองแร่งตองแร่งคืออะไรรู้ไหมครับ ท่านผู้ชมครับ ตองแร่งนะฮะเมื่อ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 เรามาถึงเมื่อกี้นะครับ แล้วเขาเขาโตขึ้นมากเลยนะครับแล้วจำจำเขาไม่ได้นะครับ จำไม่ได้นะทำต้องถามควานว่าชื่ออะไรอ่ะ เขาบอกชื่อต้องแร่ง ช้างอะไรชื่อต้องแร่ง ถามไปถามมาอ๋อ ชื่อน้องลุงฟ้า นี่ไงลุงฟ้า ลุงฟ้าก็คือน้องของมูดาวนะน้องมูดาวพ่อเดียวกันมาแล้ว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  สวัสดีก่อน อ่า ข้างหลังคือใครงามโชคนะฮะงามโชคนะฮะ สวัสดีครับเราอยู่กับช่อง Ole Fc Thailand
เดี๋ยวนี้ก็มุกเรียนมือแม่กี่บอก
วันนี้เรามาสูดอากาศ ที่ ตลาดน้ำอยุธยานะครับ เราแวะมาเยี่ยมงามโชคนะฮะ เราจะพางามโชคกลับบ้านนะครับนี่เราจะพางามโชคกลับบ้าน เออ เออ นี่อะไร นี่ต้องแร่งนะครับเนี่ยต้องแร่ง เขาบอกว่าหนูซนมากเลยใช่ไหมฮะฮะ ดูอ่ะเล่นกล้องละเล่นกล้องละ หนูซนเหรอ อ่ะดูดูดูสิ ดูสิ บอกว่าหนูซนมากเลยใช่ไหมเออ ท่าอะไรเนี่ย ฮะ อยากโดนช้อนไง <laughs> อะไรเนี่ย นี่เป็นช้างเพศเมียนะ มาดูความน่ารักของน้องนะฮะ เออเออเออนะเออจะฟ้ากล้องแล้วเนี่ย ฮะ ก็โตขึ้นมากเลยนะ ดูดูซนซนกว่าเดิมอีก เออเออ ซนกว่าเดิมอีกเออเอา ทำไรเอามุดมุดเข้าไปเอามุดเอามุดเข้าไปเอาเข้าไปได้ไหมเอา เออเอออย่ามุดเข้าไปเออเอา เออเอา เออเฮ้ย ทำอะไรอ่ะนอนแล้วเหรอ <laughs> อยากนอนก็นอนง่ายๆใช่ไหม เออ เนาะ เออ ทำไมหนูนอนง่ายจัง นอนจริงป่ะเนี่ย นอนจริงป่ะเนี่ยดูใกล้สิ นอนเหรอ เฮ้ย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 ท่านี้มันท่านี้อันตรายวะท่านี้อันตราย ท่าถีบกลางอากาศ เออ เออเออเอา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 
มาแล้ว เลยจะนอนก็ไม่นอน
อืมแล้วก็ไม่นอน ส้นจริงเลยเราเข้าใกล้ไม่ได้ชนเลยนะครับท่านผู้ชม ชนเลยนะตัวนี้ ซนมากๆอ่ะ หนูเข้าโรงเรียนหรือยังเนี่ย ทำไมหนูซนจังเลยฮะ ไปให้ย่าไปให้ย่า เป้หนูหนูคงเล่นกับ ต้องเร่งไม่ได้หรอกลูก ซนมากเลยลูก สงสัยก็ชนเราแน่นอนแหละเนาะ เออขนาดพ่อไปยังชนเลยเนี่ย ตัวเบลเลอร์ยังชนเลยถ้าหนูตัวเล็กนี่ชนดูสิดูสิดูสิ มันได้ดินทามันได้ดินทามันได้ดินทาจ้า พูดลอยๆจ้าพูดลอยๆอืมเพราะว่าเรานี่เอ้ยเอ้ย เหนื่อยแล้วมั้ง เหนื่อยมั้ง
หาแม่แล้ว
เหนื่อยแล้วมั้งเนี่ย สงสัยเหนื่อยแล้วแหละ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มาดูความรักของน้องได้นะครับอยู่ที่ตลาดน้ำนะครับ ตลาดน้ำอยุธยา ให้ดิให้ญาติดิ ปูเป้ไม่กล้าเข้าหรอกครับไม่กล้าเข้าใกล้นะฮะซนนะครับกลัวชนนะฮะ คือน้องเอาการนะเนี่ยเอาการแล้วนะเนี่ย อ่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย มึงเดินมาแล้วมึงขี่รถมาวะ
นี่
อ่ะหนูลองเอาไปให้ต้องเร่งดิ ต้องเร่งต้องเร่ง
สวัสดีก่อน
ยังเข้าโรงเรียนลูก เขายังไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับโรงเรียนนะลูกนะ
เข้าโรงเรียนอีก
สนสนนะสน สนฮะปูเป้ไม่กล้าเข้านะ <laughs> ยังไม่เข้าโรงเรียนนะท่านผู้ชมนะ ดูดูแย่งแม่เอาเอาเอาไม่แย่งแม่ด้วยเอาดึงเอ้ย ดึงไม่ขาดเออ
แม่กัดไว้แน่น
เออแม่กัดไว้แน่นเลย อะไร
พ่อเขากินหญ้าโตได้แล้วเหรอ
อะไรนะคะ
เขากินหญ้าโตได้แล้วเหรอ
กินหญ้าโตยังไงลูก
กินหญ้าของช้างโตอ่ะ
อ๋อกินได้แล้วค่ะเขามีฟันแล้วลูกฟันเขาออกแล้วนี่ทำไมถ้าเขามีฟันเขาก็จะ เขาจะเคี้ยวหญ้าแบบเหมือนช้างตัวโตได้ ถ้าเขาถ้าเขายังเด็กเหมือนเหมือนคนใช่ไหมฟันเขา ไม่ไม่ใหญ่ ยังไม่ออกเขาก็จะเคี้ยวไม่ได้ เนี่ยถ้าเขากินอย่างนี้แสดงว่าเขามีฟันแล้วฟันเขาออกแล้วเหมือนเหมือนปูเป้ไงฟันออกแล้วใช่ไหม นี่อ่ะ
เหียน อุ๊แล้ว
เดี๋ยวเราเราจะ เราจะเข้าไปใกล้เราจะเข้าไปใกล้ๆนะว่าจะเป็นยังไง ชนเราไหมเนี่ย ชนเราไหมเนี่ย ฮะ มีอะไร มีอะไร จับน้อย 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 เออนิ่งๆงี้หน่อยเออเออนิ่งๆเนี่ยเอานะ นิ่งๆหน่อยค่ะนิ่งๆหน่อยเออเฮ้ยเฮ้ย นิ่งๆหน่อยค่ะนิ่งๆหน่อยค่ะ นิ่งๆค่ะ นิ่งๆหน่อยค่ะ โอ้โหชนกล้องครับท่านผู้ชมครับ ชนกล้องเลยนะครับโอ้แม่อะไรนักหนานะแม่เขาด้วยนะแม่ห่วงด้วยเอ้า เออเรื่องตัวอุ้ยอุ้ย เออ เออสนจริงๆนะเนี่ย แต่น้องก็น่ารักนะครับท่านผู้ชมครับ น้องน่ารักนะฮะ เออ แต่น้องก็น่ารักนะครับ แต่จะดึงแรงสิจ๊ะ อย่าดึงแรงสิจ๊ะเอ้ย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  อย่าดึงแรงสิ อ่าเราเป็นมิตรกันนะ เราเป็นมิตรกันนะ นี่ทำไมดึงเขาแรงจัง โอ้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 จะเอาไปกัดแล้วครับท่านผู้ชมครับจะเอามือเราไปกัดแล้วครับนะ กัดแล้วครับกัดมือแล้ว เอ้ย เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยกัดมือแล้วเอาไม่ออก เอาไม่ออกครับ เฮ้ย เฮ้ย เอาไม่ออกแล้วเอาปล่อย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 สิปล่อยปล่อยปล่อยอ๋อ อุ้ยอุ้ยอุ้ยกัดกัดมือกัดมือกัดกัดมือกัดกัดมือกัดมือช้างกัดมือช้างกัดมือ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วท่านผู้ชมเอาเป็นว่า คลิปหน้านะครับเจอกันคลิปหน้าดีกว่าครับคลิปนี้ลาไปแล้วไม่ไหวแล้วครับน้องน้องกัดมือเรา โอ้ เจอกันคลิปหน้านะครับฝากกด subscribe กดแชร์ช่อง Ole Fc Thailand ด้วยนะครับโอ้ยไม่ไหวแล้วสวัสดีครับ